เอามาขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว มา ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วจ้า
โอ้พี่อะพี่ดูดิเนี่ยเปียกไปหมดแล้วเนี่ย
ไปเบิ้มขอบใจมากเว้ยครับ
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเนี่ยบ้านพี่อะ
ใช่บ้านพี่
เฮ้ยทำไมมันดูวังเวงดูน่ากลัวขนาดนี้อย่างก็บ้านผีสิงนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ขึ้นไปข้างบนแล้วไปหาทำอะไรเสียงดังๆ
เจ๊หลาง
พี่มากจ๋า มาถึงแล้วเหรอจ๊ะ
นาค คิดถึงจังเลยอะโอ้ยเฮ้ยนาคเอ็งผอมไปหรือเปล่าเนี่ย
ก็คนเพิ่งคลอดใหม่ๆอ่ะก็เป็นอย่างนี้แหละจ้ะพี่
คลอด นี่ นาคมีลูกแล้วเหรอ
ก็ตั้งแต่พี่ไปเป็นทหารน่ะฉันก็ตั้งท้องอ่อนๆละจ้ะ
จริงเหรอนาค แล้ว ลูกเราอยู่ไหนอะ
ใครอะ
เฮ้ยใครกูน่าจะถามมากกว่าว่ามึงอะใคร นี่ใครเนี่ยนาค
นี่ไงจ้าไอ้แดงลูกชายของเราไง
ไม่จะบ้าเหรอพี่ไปเป็นทหารแค่ปี2 ปีเนี่ยลูกเรามันโตขนาดนี้เหรอ
แหมมันกินเร็วโตเร็วนะจ๊ะพี่
เอาเหรอ
พ่ออุ้ม
โอ้ยไม่ไหวแล้วมั้งสภาพนี้อุ้มไม่ไหวละ
พี่มาเหนื่อยๆอ่ะขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าบนเรือนก่อนดีกว่านะจ๊ะ
ก็ดีเหมือนกันนะจ๊ะ
พี่จ๊ะพี่ไปอยู่บางกอกนี่ซื้อหมามาเลี้ยงด้วยเหรอจ๊ะ
แหมป่าดีได้ตกป่าเลยฮะ แน่พี่มาบอกเมียพี่ไปเลยแล้วว่าช้าไปใคร
เอา พี่
ก็พูดไปเลย
จ้ะพี่ลืมแนะนำให้รู้จัก
บอกเขาไปเดี๋ยวนี้บอกให้ช้า
ๆนี่คือ
บอกให้มันเข้าใจแล้วว่าช้าไปใครให้มันรู้ตัวด้วยอย่าให้มันมากระเลื่อนสายกับฉันแบบนี้
ใจเย็นนะจ๊ะ
พี่ก็พูดกับมันนะ
จับโยนน้ำยืนเฉยๆก่อนได้ไหม โอ้ไม่เอาจ้ะไม่เอา
พี่ชอบรุนแรงกับฉันตลอดเลย
ใจเย็น
คืนนี้ฉันไม่ให้พี่เอาหน้าซุกพุงแล้วด้วยอ่ะ
โอ้โหไม่เอาสิอย่าพูดอย่างนี้สิอายคนเขา นาคจ๋าคือคนนี้เขาชื่อมะข่อยนะเขาเป็นสาวพม่าพอดีตอนที่พี่ไปรบอะอยู่ชายแดนอะ ข้าศึกมันกำลังจะยิงพี่ พี่ก็วิ่งหนี หนีหัวซุกหัวซุน มันไล่ยิงพี่มาด้วย M16 อะยิงพี่ตามหลังมาเสียงตับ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 พี่ไม่รู้จะไปหลบอยู่ที่ไหนพอดีมะข่อยเขากำลังหาอะไรกินอยู่แถวแถวกอไผ่พี่ก็เลยกระโดดเข้าไปให้เขาเป็นบังเกอร์หลบกระสุนนะ
บังเกอร์
เขาช่วยชีวิตพี่ไว้อะ นาคจ๋า นี่ นาคร้องไห้เสียใจที่พี่มีเมียอีกคนนึงใช่ไหม
เรื่องนั้นน่ะฉันก็เสียใจอยู่หรอก แต่ที่เสียใจหนักกว่านั้นน่ะคือพี่หาได้แค่นี้เหรอสภาพอย่างกับคางคกรัสเซีย เฮ้ยตายแล้วนี่หมีควายมาเกิดแน่ๆเลย เฮ้ยโอ่งมังกรยังสู้ไม่ได้
โอ้โห โอ้โหปากดีปากดีมันตบปาก
เอ้ยใจเย็นๆนะจ๊ะใจเย็นๆใจเย็นไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอางี้พี่กลับมาเหนื่อยๆเดี๋ยวเราพี่ไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็รอกินข้าวพร้อมกันหน้าพร้อมตากันดีไหม
จ้า
ไปไปไอ้แดงเอ้ยไป
ครับ
ขึ้นไปเรียนกับพ่อลูก
นะ
ตามพี่มานะจ๊ะ
จ้า
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวทางช่อง RightComedy ของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาด การรับชมคลิปเด็ดๆคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ กดไลค์กดรัวรัวรัวกดกดกดฮ่าฮ่าฮ่า